แซ่บ พลาซ่า
สวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ะ
ะ
พวกเราแซ่บพาซ่า
แซ่บพาซ่า
ศูนย์รวมความสุข
สนุกทั้งครอบครัว
แจกชัวร์ทุกวัน
โอ้โห
วันนี้รอแจกเหมือนเดิมเป็นเครื่องฟอกอากาศนะคะ ก็อย่าลืมรับสายด้วยนะคะ
ครับ
และวันนี้ค่ะแน่นอนพี่เชน โปรโมชั่นดีมากเลย
อืม
อืม
ใครที่แบบว่าอยากได้เซรั่มโกคาเวียนะคะ วันนี้ 3 ขวดใหญ่นะคะ
เออ
ราคาเพียง 499 บาทเท่านั้น
โอ้โฮราคาดี
วู้
รีบโทรเลยเนาะ
มาก
ใช่
ราคาดีจริง
อืม
ๆ ใช้ไปเลยยาวๆทั้งปี
ราคาคุ้ม ถูกต้องครับ
แล้วก็บูชค่ะวันนี้
ยังไงคุณแพม
เขาจะมาทำเป็นเมนูที่แบบตอนนี้กำลังฮิตเลยในโลก
อา
อืม
ออนไลน์นะคะ คือชีสบอร์ด
อื
อ๋อ
รู้จักไหม
ม
ไม่รู้จักเลยรู้จัก
อ้าว
เป็นเหมือน
แต่ชีสบอล
ก็เป็นที่ชีสแล้วก็กินกับแบบผลไม้อะไรอย่างงี้ไหม
มันเป็น appetizer ต่างชาตินิดนึง
อา
อ๋อเหรอ
แต่ว่าตอนนี้เขากำลังแบบมาแรง
กำลังฮิต อ่ะ
เดี๋ยวดูนะคะว่าต้องแบบทำยังไงบ้างนะคะ
แน่นอน
ได้ค่ะ
ครับผม
และแน่นอนค่ะ ใกล้ตรุษจีนแล้ว
นี
อืม
ตรุษจีนวันไหนนะ
่ ตรุษจีนวันที่ 10วันที่9
วันที่ 10
กุมภ
นี่วันจ่าย
กุมภา
า
วันที่10นี่คือวันไหว้แล้วก็วันที่11นี่คือวันพบญาติ
และแน่นอนวันจ่ายเนาะเราต้องแบบว่ารีบหาขนมมงคล
อืม อืม
และร้านนี้ล่ะค่ะ
อืม
อร่อยแล้วก็สวยด้วยจะเป็นยังไงไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
ไทยแซ่บ
เทศกาลตรุษจีนปีนี้มอบขนมมงคลให้เป็นของขวัญเพื่อความเป็นสิริมงคล ขอแนะนำร้าน Bakery Hut ที่มี packaging หลากหลาย และรสชาติอร่อยให้เลือกช็อป พลาดไม่ได้เลยอย่างขนมมงคลส้มแมนดาริน ที่ทางร้านใส่ไส้แบบจัดเต็มอย่างส้มแมนดาริน แอปริคอตไข่เค็ม แถมยังมีความหมายดีๆ ส่งต่อให้ผู้รับ ให้มีเงินมีทองใช้และโชคดีตลอดปี และยังมีขนมซิ่วท้อมงคลไส้คัสตาร์ด รสชาติหวานนวลกำลังพอดี ที่ปั้นสดทำมือทุกชิ้น มอบให้แทนคำอวยพร ขอให้สุขภาพแข็งแรง หรือจะเป็นขนมอลัวอบควันเทียนก้อนเงินก้อนทอง คุกกี้เนยหอมไส้สับปะรดภูแลก็มีให้เลือกซื้อ ไปช็อปพร้อมกันในรายการเลยค่ะ
ตอนนี้เราอยู่คุณปิงผู้จัดการแบรนด์ Bakery Hut ครับสวัสดีครับคุณ
สวัสดีค่
สวัสดีครับสวัสดีค
ปิงครับ
ะ
รับสวัสดีครับ
ก่อนอื่นเลยเรื่องข้อมูลวันตรุษจีนเมื่อกี้ผมพูดผิด
ครับ
นะฮะคุณปิงแก้ให้ผมหน่อยยังไงฮะ
ต้อง ที่ถูกต้องคือวันไหนคะ
ก็จริงๆคือวันจ่ายเนี่ยวันที่8ครับวันไหว้
อ๋อ
เออ
วันที่9
อ้อ
แล้วก็วันเที่ยวที่เขาจะเอาส้มเอาของมงคลเนี่ยไปมอบให้ผู้ใหญ่ญาติผู้ใหญ่เนี่ยคือวันที่10ครับ
อ๋อจริงๆคือ 8 9
อ๋อ
ครับ
10อะเราอาจจะไม่สันทัดเรื่องวันแต่สิ่งที่เราสันทัดคือขนมที่อยู่ตรงหน้านี่แหละ
ใช่ ถูกต้องครับผม
เพราะว่าอยากรู้ว่าตรุษจีนปีนี้มีขนมมงคลอะไรมาแนะนำเราบ้างคะ
ครับ
ใช
สำหรั่บของ Bakery Hut นะครับเป็นขนมมงคลเจ้าแรกของไทยนะครับต้นตำรับของเราที่เป็น
อืม
signature เลยเนี่ยเป็นตัวขนมส้มแมนดารินครับ
ขนมส้มแมนดาริน
ครับ
เป็นขนมเหรอคะ
ใช่ครับ
แต่เป็นรูปส้มแล้วอย่างงี้คือมันทำจากอะไรยังไงบ้างคะ
เออ
ตัวไส้นะครับก็จะเป็นไส้ส้มแมนดารินแอปริคอตพรีเมียมซึ่งเรานำเข้าจากยุโรป
อืม
นะครับแล้วก็เป็นไข่เค็มไชยา
เออ
อ๋
นะครับ
โอ้โฮ
อ
เวลาทานก็จะเป็นหวานๆเปรี้ยวๆเหมือนทานส้มเลย
มันก็จะสดชื่นด้วย
ครับ ครับ
เนาะ
นะเดี๋ยวผมขอลองชิมหน่อยแล้วกัน
อาลองดูเพราะว่าคุณป๊อปปี้อะยังไม่เคยชิม
นะครับ
เดี๋ยวลองดูว่าเออ ขนมในรูปแบบของส้มที่เราจะไปไหว้ผู้ใหญ่เนี่ยรสชาติอร่อยไหม
อื้อฮือ ผมพูดได้เลยว่า
อืม
มันพรีเมียมมาก
ยังไง
มากๆคือ1ความแป้งนุ่ม
อืม
ความมีแอปริคอตที่ มันเหมือนแบบกัดแล้วให้ texture ของความได้เคี้ยว
อ๋อ
แล้วก็มีความหวานที่พอดี
อา
บวกกับไข่เค็มที่ลงตัวมากๆ
นี่
กัดเข้าไปแล้วมันนวลลิ้นมันอร่อยกินเพลินครับ
ครับ
นี่เพราะว่าขนมของที่ร้านน่ะจะหวานน้อยเน้นอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ครับ
อืม
โอ้และเห็นบอกว่าแต่ละลูกเนี่ยกว่าจะได้คือปั้นมือ
โอ้
ใช่ครับของเราเป็นงาน handmade ทุกลูกครับ
โอ
ก็คือ้
อ๋อ
แล้วขนมของเราเนี่ยจุดเด่นก็คือไม่มีสารกันบูด
อืม
ครับ
อ๋อเหรอครับโอ้โฮเดี๋ยว
ครับ
ทำสดๆใหม่ๆ
นะ ทำสดๆแบบนี้อยากทราบนิดหนึ่งว่าอยู่ได้กี่วันอะครับแล้วเก็บได้กี่วัน
ถ้าไม่แช่เย็นได้ประมาณ2-3สัปดาห์ครับ
โอ้โฮสบายใจได้นะครับ
โอ๊ยไปถึงแป๊บเดียวหมดแน่นอนอร่อยขนาดนี้
เออ <chuckles>
อันนี้คือส้ม
นะครับ ส้มแมนดาริน
ใช่ครับเป็นตัว signature
ขนมส้มแมนดาริน และถัด
นี่
ครับผม
มาปีนี้ที่มาเพิ่มเติมเข้าไปอีก
ครับ จะมีเป็นตัวซิ่วทอครับผม
อื
อา
ก็คือจะเป็นไส้คัสตาร์ดครับซึ่งเรานำฝักวานิลานำเข้าจากมาดากัสการ์มาทำ
ม
โอ
ของเรา
โอ้
้
ก็จะหอมโดดตัวฝักวานิลาออกมา
นี่
ครับ
นี่เดี๋ยวให้พี่ฝนลองทานตัวซิ่วท้อนะครับขอถามเกี่ยวกับเรื่องของความเชื่อนิดหนึ่ง
ครับ
การไหว้ซิ่วท้อเนี่ยคือความหมายคืออะไรเหรอครับ
อื้อฮือ
คือชาวจีนนะครับเชื่อว่าตัวซิ่วท้อเนี่ยเป็นผลไม้จากสวรรค์
อ
อืม
เวลาเรานำซิ่วท้อไปมอบให้ผู้ใหญ่ในวันสำคัญต่างๆวันมงคลต่างๆเนี่ยเขาเชื่อว่าเป็นการอวยพรให้ผู้ใหญ่เนี่ยอายุยืนยาวมีสุขภาพแข็งแรง
ืม
อื
ครับอยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้กับลูกหลานไปนานๆ
ม โอ้โฮ
ครับ
ความหมายดี
ครับ
ครับ
รสชาติอร่อยคือมันแบบหอมตัววานิลลาตั้งแต่ยังไม่เข้าปาก
อืม
ครับ
แล้วแป้งข้างนอกนุ่มมาก
อืม
พอข้างในปุ๊บเป็นไส้คัสตาร์ดที่แบบว่า นุ่มหอมถ้าคุณผู้ชมดูใกล้ๆอะจะสังเกตเห็นเลยว่าในไส้เขาค่ะจะมีแบบจุดๆๆๆสีดำอันนั้น
ครับ
เออ
ใช่ครับอันนั้นคือฝักวานิลาครับผม
คือ แท้ๆ
ครับ
อ๋อเหรอ
วานิลลาแท้ๆต้องเป็นแบบเนี้ย
ครับ
โอ้โฮ
คืออย่างที่อื่นเนี่ยที่เขาทำเขาส่วนมากเขาจะเป็นแค่กลิ่น
อืม ใส่กลิ่นไหมคะ อา
ครับ
ครับ
แต่อันนี้คือใส่แบบวานิลลาแท้ๆไปเลย
แต่ของเราใช้ตัวฝักวานิลาเนี่ยโลหนึ่งหลายหมื่นบาท
นี
มาทำ
โอ้โฮ่ใช้ของดี
ครับ
เกรดพรีเมียมแน่นอน
หวานน้อยด้วยนี่
ถูกต้องครับนี่คือ2อย่าง
ครับ ครับขออนุญาตพูดถึงความหมายเพิ่มหน่อยได้ไหมครับว่าตัวส้มเนี่ยครับความเชื่อของเขาสำหรับที่เอาไปมอบให้ผู้ใหญ่ในวันตรุษจีนเนี่ยก็คือเขามีความเชื่อว่าผิวสีส้มเนี่ยสีเหลืองอร่ามคล้ายทอง
แต่ ได้เลยครับเรื่องของส้มแมนดารินใช่ไหมครับ ครับ
อื
เหมือนเป็นการนำทองไปมอบให้ผู้ใหญ่ในวันตรุษจีน
ม
ครับ
แล้วก็อวยพรให้ผู้ใหญ่นั้นมีความร่ำรวยมีเงินมีทองใช้ตลอดปี
มีความโชคดี
อ๋
โอ้โ
ครับ
อ
ฮดีครับบอกความหมายผมเยอะผมจะได้ไม่พูดผิดตอนแรกๆอย่างเมื่อกี้อะครับ
<chuckles>
ความ
ดีแล้วครับ
ครับ
หมายดีทั้งนั้นเลยยังไม่หมดเท่านี้ขนมที่เอามาวันนี้ยังมีอีกมี
ถูกต้องครับ
ครับ
ใช่
อะไรบ้างคะ
เราจะมีเป็นตัวอาลัวกะทิอบควันเทียนนะครับ
อืม
อืม
ซึ่งจะเป็นตัวก้อนเงินก้อนทอง
ค่ะ
ปีมังกรทองแล้วก็ถุงเงินถุงทองครับ
ค่ะ โอ้โฮ
โอ้โฮเดี๋ยวนะมี
รูปเขาทำแบบความหมายดีหมดเลยอะ
เออ
ทั้งก้อนเงินก้อนทองถุงทองแล้วก็ยังมีเป็นมังกรให้เข้ากับปีนี้
ใช่ เพราะว่าเป็นปีมังกรด้วยใช่ไหมครับ
ครับ
อืม
ผมขออนุญาตชิมหน่อยอัลลัว ว่ารสชาติเนี่ยมันเป็นไส้อะไรครับ
เป็นกะทิอบควันเทียน
กะทิอบควันเทียน
ครับ
นี่เพราะฉะนั้นนะน่าจะหอมควันเทียนเดี๋ยวให้คุณป๊อปปี้บอกรสชาติอันนี้ทำยากไหมคะคุณปิง
ขอลองหน่อยนะครับ
ของเราขนมของเราเนี่ยเป็นการทำสดใหม่ทุกวันแล้วก็กรรมวิธีของเราค่อนข้าง ซับซ้อนมันก็เลยใช้เวลาทำก็ถ้าลูกค้าที่สนใจครับแนะนำให้จองล่วงหน้าดีกว่า
จองล่วงหน้าต้องนานไหมคะต้องจอง
เพราะเราทำใหม่ทุกวัน สัก 3-5วันได้
3-5 วัน
3-5 วัน
ครับ
รสชาติเป็นยังไงบ้างคะคุณป๊อปปี้คะ
โอ้ต้องบอกว่ารสชาติเขาหอมควันเทียนมากให้ความนวลและความหวานที่พอดิบพอดี
อืม
ครับ
ทานแล้วรู้สึกว่ามันให้ความเพลิดเพลินกับการเคี้ยวด้วย
อา
ผมรู้สึกว่าเอ้ยเนี่ยทั้งมงคลแล้วก็อร่อยแบบเนี้ยอร่อยครับดี
เนาะ
ครับ
น่าอุดหนุนมากๆอืม
ใช่แต่ว่าเรื่องของสี สีทองนี่มาจากยังไงคะ
ของเราเป็นสี food grade นำเข้ามาครับก็คือทานได้ปกติไม่มีปัญหาครับ
อ๋อ
อา
ผม
คือถ้าขึ้นชื่อว่า
ไม่ต้องกังวล
Food Grade เนี่ยก็คือสามารถทานได้เพราะว่าเหมาะสมกับการทำอาหาร
ครับ ครับ
ใช่ไหมครับอ้าว
อืม ค่ะ
มาพอมาในรูปแบบของเราจะอุดหนุนบ้างอยากจะรู้ว่ามีขายแบบเป็นแพ็กเกจแบบไหนบ้างครับเพราะวันนี้เอามาสวยเหลือเกิน
อืม
คือของคนจีนนะครับเวลาในงานมงคลต่างๆเนี่ยเขาเชื่อกันว่าอยากเวลาให้ผู้ใหญ่เนี่ยควรจะต้องเป็นเลขคู่
ค่ะ
อืม
4กับ8นี่ถือว่าเป็นเลขมงคลเพราะว่าเลข4เนี่ยเป็นตัวแทนเทพเจ้าสี่ฤดู
อ๋อ อ
อ๋
เป็นืการ
ม
อ
อวยพรว่าให้เรามั่งมีมีเงินมีทองร่ำรวยตลอดสี่ฤดู
ค่ะ ค่ะ
ก็คือครบทั้งปี
อย่างเงี้ยครับ ครับ
แล้ว8
แล้วถ้า8นี่คนจีนเชื่อว่าเป็นสัญลักษณ์ของ infinity
อ๋อ
อืม
ให้รวยไม่สิ้นสุด
อื
ครับ
อย่างเงี้ยครับผม
ม
เอาล่ะถ้าอย่างงั้นก็มาเริ่มต้นให้หน่อยเลยครับ
เด็กๆอย่างเราบางทีอยากจะไปไหว้แบบว่าคนที่โตกว่าเรานิดหน่อยเห็นบอ
อืม
ครับ
กว่ามีแพ็กเกจจากเริ่มจาก1ลูกก็มี
ใช่ครับ
เออ
1ลูกนี่ราคาเท่าไรคะ
ถ้า 1ลูกเป็นชุดกระเป๋านะครับก็จะเป็น160บาทครับ
ค่ะ
น
160บาท 1
ครับ
ะ
ลูก
ครับ
สำหรับไปไหว้ผู้ใหญ่ได้
แล้วดูสิครับแพ็กเก
ครับ
เด็ก
จเขาน่ารักมากนะคือสวยมากคือให้ยังไงก็คือแบบน่ารับสุดๆอะ
ๆเนาะ
ครับ
เนาะอาอันนี้แบบ1ลูก
ครับ
เพิ่มเติมขึ้นมาขนาดใหญ่ขึ้นมาอีก
ก็จะมีเป็น2ลูกครับ
ค่ะ2 ลูก
มีกระเป๋าหลากหลายแบบสำหรับ2ลูกให้เลือกครับทั้ง
อา
นี่
ตัวเป็นแบบ ถุงทองแบบนี้หรือจะเป็นตัวซองเงินอย่างงี้
อ๋อเดี๋ยวนะครับมีแบบเป็นซองเงินแบบนี้ด้วยเหรอครับ
ครับ ครับ
แล้วมันจะใส่อะไรเข้าไปได้ครับ
ก็เป็นส้ม2ลูกครับ
อ๋อใส่ส้มได้2ลูก
อ๋
ครับ
นี่เวลาเอาไปให้ผู้ใหญ่ให้ซองไปแต่คุณผู้ใหญ่ไม่ได้ซองนะครับต้องใส่เงินกลับเข้ามาในซอง
อ อืม
ครับ
คือเอาแต่ส้มไป
เอาแต่ส้มไปแล้วเอาซองกลับมาให้เรา
รับอั่งเปากลับมา
รับอั่งเปากลับมา
ครับ
เพราะเป็นธรรมเนียมเขาอยู่แล้ว
โอ้โฮ ถูก
ครับ
ผู้ใหญ่เขาต้องให้อั่งเปา
ต้อง
ครับ
เรา
สวยงามมากครับรวมถึง
แล้วก็จะมีเป็น4ลูกครับ
4ลูกใหญ่ขึ้นมาอีก
4ลูกครับจะเป็นแบบกระเป๋าก็ได้หรือจะเป็นแบบกล่องก็ได้ครับผม
โอ
เท่าไรคะอันนี้
้
620ครับ
624ลูก
ครับ
ดูแบบกล่องฝั่งนู้นบ้างเนาะว่าเป็นยังไงอันเนี้ยที่สวยๆที่อยู่ในจอตอนนี้เลยอันนี้ได้กี่
เอออา
ครับ
ลูกคะ
อันนี้จะเป็นเซตพรีเมียมครับเป็น 8ลูกเล็กหรือ9ลูกใหญ่ก็ได้ครับ
อ๋อ
8ลูกเล็กหรือ9ลูกใหญ่ซึ่งลูกที่เราเห็นอยู่ในรายการตอนนี้คือลูกใหญ่ลูกเล็กครับ
ลูกเล็กครับ
อันนี้คือลูกเล็กนะ
ครับถ้าเป็นลูกใหญ่จะเป็นแบบนี้
อ๋อ
ครับคือถ้าเซตใหญ่เนี่ยเราก็มีเป็นแบบยกกระเช้าเลยอย่างนี้ครับ
ยกกระเช้าล่ะครับอย่างนี้ขายเท่าไหร่ครับ
ครับ 2888ครับ
2888กี่ลูกครับมันเยอะมากเลยอะ
32ลูกใหญ่
32ลูกใหญ่เป็นเลขมงคลอีกเหมือนกัน
ครับ
เนาะแล้วก็แพ็กเกจเขาทำสวยงาม
นี่ ถูกต้องครับ
เราก็เลือกได้ว่าอยากได้ขนาดไหนกี่ลูกอะไรลองคุยกับเขาได้เลยอันนี้คือเป็นตะกร้าที่พูดถึงว่า
ใช่
ครับ
2888
ถูกต้องฮะย้ำสักทีได้ไหมครับว่าต้อง
ครับ
pre-order กี่วัน
ก็แนะนำให้คุณลูกค้านะครับสั่งจองล่วงหน้า3-5วันนะครับ
อืม
แล้วก็สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ของร้านได้เลยครับ
นี
นี่แล้วตอนนี้ก็จริงๆแล้วมันใกล้จะตรุษจีนแล้วถ้าเกิดว่าใครตอนนี้คิดได้แล้วว่าจะต้อง
่ ใช่ครับ
ได้สั่งกี่ชุดกี่ลูกยังไงโทรไปสั่งล่วงหน้าไว้ตั้งแต่ตอนนี้เลยจะได้ของแน่นอน
อืม ขอถามนิดนึงได้ไหมครับมีหน้าร้านไหมครับ
ร้านอยู่ที่สุรวงศ์ครับ
ถนนสุรวงศ์
อยู่ติดกับโรงแรม Marriott สุรวงศ์เลยครับ
มีเวลาเปิดเวลาปิดไหมฮะ
ช่วงนี้เปิดทุกวัน 10 โมงถึง 1 ทุ่มครับ
เอาละปีนี้นะฮะส้มแมนดารินเกรดพรีเมียมเลยนะรวมถึงนี่ครับสิวท้อหรืออัลลัวอร่อยๆผมแนะนำนะว่าร้านนี้ต้องไปอุดหนุนกันครับช่วงตรุษจีนแบบนี้ขอบคุณมากๆเลยครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ะ ส่วนช่วงหน้าค่ะคุณผู้ชมขาพี่เชนมีโกคาเวียร์3ขวดใหญ่499 บาทเท่านั้นค่ะส่วนพี่บุชจะมาทำชีสบอร์ดจะหน้าตาน่ากินขนาดไหนเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาดูกันค่ะ
ครับ